ต้องถามคุณอี้กับคุณต้นอ้อก่อน 6 เดือนผ่านไปจริงๆมันก็มากกว่า 6 เดือนนะถ้าเกิดนับเกินกว่าศาลมีคำสั่งเนี่ยเพราะว่ามีการทำเรื่องนี้มาอย่างยาวนานใช่ไหมคะ ดูแล้วคลิปที่ออกมาล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆเริ่มต้นตั้งแต่ปี 666 นะครับปลายปี
66
66 นะครับประมาณวันที่ 15 ธันวาคม
ค่ะ
นะครับเราก็ไปยื่นที่สตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็เราก็ต่อสู้มาเรื่อยมาแล้วก็จนกระทั่งทนายอนันต์ชัยเนี่ยกองทัพธรรมเข้ามาช่วยเราประมาณเมษาปีที่แล้วแล้วก็เรื่องราวก็คืบหน้าอย่างรวดเร็วนะครับก็คือมีการดำเนินคดีต่างๆจนกระทั่งมีคำสั่งศาลเราก็ถูกฟ้องบ้างเราก็ไปขึ้นศาลบ้างเราฟ้องเขากลับบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็สู้กันเรื่อยมาแล้วระหว่างทางเนี่ยผมมีหลักฐานนะครับว่าตั้งแต่ประมาณเดือน
ค่ะ
ปลาย กันยาตุลานะครับเป็นต้นมาเนี่ยก็มีกลุ่มแอดมินของเขานะครับยังโพสต์ กิจกรรมของลัทธินี้อยู่แล้วก็มีทนายก็ยังโพสต์อยู่ผมก็นำเอกสารทั้งหมดเนี่ยหลักฐานทั้งหมดไปยื่นร้องต่อพม.นะครับโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนผมไปยื่นนะครับประมาณวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ
ปี67
ปี 67 นะครับ
อันนั้นหมายความว่าหลังจากศาลมีคำสั่งแล้ว
หลังมีคำสั่งแล้วว่ายังมีการละเมิดศาลอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีหนังสือตอบรับกลับมาจากพม.นะครับอย่างชัดเจนว่าได้รับเรื่องแล้วแล้วก็จะส่งต่อไปที่พม.สุราษฎร์ซึ่งเป็นต้นทางตั้งแต่ปี 67 พฤศจิกานะครับศาลสั่งสิงหา 28 สิงหาเพราะนั้น อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานหนึ่งที่ว่าเราได้มีการยื่นแต่ว่าเหตุใดพม.ถึงช้าถึงมีปัญหาเนี้ยผมก็ได้เรียนไปแล้วว่าผมคงต้องดำเนินการตามกฎหมายถ้าผมพบว่าถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีส่วนรู้เห็นเป็นใจหรือช่วยหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับซึ่งอันนี้อาจจะเข้าข่ายหรือไม่แล้วก็เมื่อวานนี้ผมได้ไปยื่นที่ปท.
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นที่ปท.ปท.อยู่ใน สอบสวนกลางซึ่งเป็นส่วนหนึ่งก็คือว่าเราได้เคยไปฟ้องเรื่องนี้นะครับเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนเรื่องของการที่นำเข้าข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเรื่องนี้อยู่ในระบบของปท.เพราะฉะนั้นการไปทำสองเรื่องคือไปเร่งรัดคดีเก่าที่ค้างอยู่นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ที่ได้คุยกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาดำเนินการอยู่แต่เพียงแต่ว่ามีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวในบางประเด็นที่ต้องหาให้ได้ว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยคือใครบ้างเพราะเวลาฟ้องต้องฟ้องครั้งเดียวให้จบ
ค่ะ
อันที่2ก็คือว่าไปขยายผลในส่วนของคดีหรือข้อหาที่ควรจะเพิ่มเติมนะครับก็คือเรียกว่ามาตรา 86 นะครับที่ว่าด้วยเรื่องของผู้ใดทำด้วยประการใดๆอันเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดก่อนหรือขณะกระทำความผิดแม้ผู้กระทำความผิดจะไม่ได้รู้ถึงการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกนั้นก็ตามผู้นั้นเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดต้องระวังโทษ2ใน3ของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดที่สนับสนุนนั้นอันนี้คือข้อหาที่ผมไปเพิ่มให้นะครับให้ทำตำรวจพิจารณากับอันที่2เนี่ยเป็น ประมวลกฎหมายอาญานะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการใช้การไปฉ้อโกงไปหลอกลวงเนี่ยโดยเหตุเห็นว่าผู้ที่เราไปหลอกเขาเนี่ยเป็นผู้ปัญญาเบานะครับก็คือมีสภาวะจิตอ่อนหลงเชื่อง่ายอย่างกรณีเนี่ยใช่ การที่กราบไหว้เด็กโดยที่เรียกอาจารย์เชื่อในสิ่งที่เขากล่าวอ้างมาทั้งหมดเป็นอนาคามีกับชาติมาเกิดทั้งที่มีมติมหาเถรสมาคมที่ 424/2567 ได้หักล้างหมดทุกข้อความที่เขากล่าวอ้างไม่ว่าจะเป็นอนาคามีจะไม่กลับมาเกิดอีกในภพภูมิมนุษย์จะไปเกิดในสุทธาวาสพรหมนะครับอันที่2คือการอ้างว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าในภัทรกัปที่เป็นไม่ใช่พระราหุลซึ่งก็ไม่มีจริงการอ้างว่าเชื่อมจิตสามารถเห็นแสงสามารถเข้าไปสอนในสมาธิก็ไม่มีในพระไตรปิฎกการอ้างว่าเป็นลูกบุญธรรมเจ้าแม่กวนอิมการอ้างว่าพระพุทธเจ้าเกลียดดอกไม้สีเหลืองทั้ง 6-7 ประการนี้หักล้างหมดว่าไม่มีจริงเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำจากนี้ไปคือการบิดเบือนหลักการสำคัญของพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นครับ
ค่ะ อย่างคุณต้นอ้อล่ะคะ ดูแล้วพฤติกรรมของน้องจาก 8 ขวบปีที่แล้วเปลี่ยนมา 9 ขวบตอนนี้เนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
หนักกว่าเดิม
เป็นยังไงคะ
ก็เริ่มคือตอนนี้ที่อ้อเห็นคลิปเอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นคลิปปุ๊บเราแบบเอาอีกแล้วเหรอ
ค่ะ
ฉันต้องเหนื่อยกันอีกแล้วใช่ไหมและที่ผ่านมาที่เราเรียกร้องกันเข้าไปหน่วยงานภาครัฐต่างๆเนี่ยทำไมมันไม่มีการขยับไปมากกว่านี้แล้วเหรอซึ่งอ้อคุยกับอี้ตลอดว่าเฮ้ยเรื่องนี้ ทำไมเขายังละเมิดอำนาจศาล
ค่ะ
หลังจากนี้แล้วพม.จะทำยังไงต่อเพราะว่าเราพยายามสอบถามพม.ไปตลอดเราคิดว่าเอาโอเคช่วงหนึ่งเราปล่อยให้คุณทำหน้าที่ของคุณไปถูกไหมคะ อย่างเรื่องตรวจสุขภาพจิตเนี่ยมีคนถามว่าตลอดอ้อเลยบอกว่าเฮ้ยเรื่องสุขภาพของน้องเนี่ยทางศาลไม่ให้คนนอกรู้นอกจากศาลเยาวชนและครอบครัวและพม.
ค่ะ คือมีการตรวจ
มีการตรวจแต่เราไม่รู้ว่าไปตรวจจริงหรือว่าพม.ติดตามหรือเปล่าในตรงนี้เพราะเวลาอ้อถามไปเขาจะบอกว่าเป็นความลับ
ค่ะ อืม
ที่ศาลไม่ให้บอกแต่ว่าโอเคแหละอาจจะชี้แจงมาว่าอ๋อไปตรวจแล้วนะแต่เรื่องของผลเนี่ยไม่สามารถแจ้งได้อันนี้เราจะได้รู้ความเคลื่อนไหวไงแต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยทราบเลยและณวันนี้เหมือนเขารู้แล้วว่าพม.ไม่ไปขยายเวลา
อืม
พอไม่ไปขยายเวลาปุ๊บเนี่ยเขาออกมาเลย
ค่ะ
เขาออกมาแบบอลังการงานสร้างเลยแล้วมันตกใจตรงที่ว่ามีพระไปนั่งอยู่ในงานนี้แล้วก็ปล่อยให้ ไอ้คนหัวงอกหัวดำมากราบเด็กเนี่ย
อืม
แล้วก็กราบไม่ปกติเหมือนชาวบ้านเขาด้วย4 ครั้งอย่างเงี้ย
อืม
มันเหมาะไหมอะ
ค่ะ เอ๊ะ การแต่งตัวเปลี่ยนไปไหมคะคุณต้น
เปลี่ยนค่ะเมื่อก่อนเป็นแขกค่ะมันตอนนี้เป็นเริ่มเป็นไทยแล้ว เริ่มเป็นเหมือนแบบดูหนังช่อง7ตอนเช้าจะจากวงขออภัย
อ๋อ
ใช่
ที่พาดพิงนะคะแต่ว่า
เหมือนเปี้ยเลย
เหมือนเลยประมาณนั้น
แล้วก็มีลักษณะเครื่องแต่งองค์เนี่ยก็คือมีจุดเด่นอยู่3อย่างนะครับหนึ่งก็คือว่าเป็นสัญลักษณ์ของอดีตชาติที่เป็นลักษณะที่เขาพยายามสะท้อนว่าเป็นพญานาค
เป็นพญานาค
อันที่2เนี่ยให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขาไปถวายก็คือองค์อัคร ภัทรนาคานาคราชอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมจะเรียกพาดตลอดนะอะไรเงี้ยแล้วก็
<laughs> ใจเย็น
อันที่ 3เนี่ยคือการมีการแสดงถึงความ ภาษา จิตวิทยาภาษาวิชาการก็เรียกการสถาปนาความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
สถาปนาความศักดิ์สิทธิ์หมายถึงว่าทำให้เขาเป็นรู้สึกว่าเป็นผู้มีอำนาจวิเศษมีอำนาจนำที่ผู้อื่นต้องกราบไหว้ต้องสยบยอมนะครับทั้งที่อยู่ในเรือนร่างของเด็กใช่ไหมครับเช่นการแต่งกายการแสดงออกแล้วก็เรื่องเล่าสตอรี่ที่เล้าพลังให้คนได้ศรัทธาเชื่อถือและสยบยอมนะครับแล้วต้องมีวิธีการบูชา ในลักษณะที่เป็นเหมือนกับเทพจริงๆการกราบ3ครั้งเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นการไหว้พระนะครับถ้าไหว้มนุษย์ธรรมดาเนี่ยนะฮะต้องไม่แบมือไม่ต้องแบมือนะถ้าไม่แบมือนั้นไปแล้วนะหยอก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 นะครับก็คืออันนี้นะฮะก็คือเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าการสร้างความเชื่อการสร้าง
ค่ะ
story นะครับตะกี้ผมพูดมาตราสลับไปนิดหนึ่งคือจริงๆมาตรา342นะครับวงเล็บ2คืออาศัยความเบาปัญญาของผู้ถูกหลอกลวงซึ่งเป็นเด็กหรือเป็นผู้อ่อนแอแห่งจิตของผู้ถูกหลอกลวงนี่มีบัญญัติในกฎหมายนะครับเป็นการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงซึ่งผมก็ไปยื่นให้กับปท.เรียบร้อยแล้วนะครับต้อง ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีและปรับไม่เกิน100,000หรือทั้งจำทั้งปรับเพราะนั้นกรณีเนี่ยคนที่ไปกราบไหว้ไปสนับสนุนทั้งหมดไม่ว่าจะกี่คนนะครับจะเข้าข่ายมาตรานี้นะครับเป็นผู้
ก็คือมีส่วนด้วย
มีส่วนร่วมและก็เป็นการอาศัยความเบาปัญญาของความปัญญาเบาของผู้ที่ถูกหลอกลวงครับ
โอ้รวมไปถึงคนไปกราบไปไหว้คนที่ไปคณะเป็น200 คนเนี่ยเหรอคะ
แน่นอนครับแน่นอนถ้าสืบได้ว่าเกี่ยวข้องอย่างไรไปช่วยสนับสนุนแทนที่จะห้ามครับเด็กกระทำความผิดเราเป็นผู้ใหญ่เราโตกว่าเรามีวุฒิภาวะมากกว่าเราต้องรู้กฎหมายเราต้องห้ามเราต้องปรามเราต้องช่วยไม่ให้เด็กกระทำความผิดแต่นี่ไปสนับสนุนการกระทำความผิดนะครับผิดทั้งพรบคุ้มครองเด็กมาตรา26 27นะครับ
อันนี้การแต่งตัวเขาจะเหมือนแหละเหมือนคล้ายๆที่คนที่เขาศรัทธาในเรื่องของพญานาคเราจะไปเปรียบเทียบกับที่เราเห็นหลายๆเคสที่เขาจะอิงไปทางพญานาคเขาจะแต่งตัวเริ่มจะมีตรงนี้เป็นรูปพญานาค
อืม
นาค
เริ่มจะมีตรงแขนเป็นรูปพญานาค
แล้วก็มีหางมีจะงอย
แล้วก็มีหางเต่า
อะไรเงี้ยถ้าถ่ายเฉพาะหัวเนี่ยจะเป็นหัวกลมๆแล้วก็มีหางยาวๆ
เออ
ไม่ใช่เขาไม่ใช่ลูกออสลูกออสลูกออส
เห็นอาจจะเป็นทรงผมมันจะเป็นทรงผมอะไรอย่างงี้หรือ
อ๋อลูกออสลูกออส
ทุกวันนี้
เปล่า
เนี่ยนะเห็นไหมฮะ
เดินหรือเลื้อยครับ
เดินค่ะอาจารย์ตริน
เดิน
โอเค
อุ๊ย
อ่ะอาจารย์ตริน
ไม่มาเวอร์ชันแรกนะ
นี่มาเป็นตัวละครลับเวอร์ชัน 2
เวอร์ชันที่สองอะสนุกแน่
อาจารย์ตรินดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะจากการวิเคราะห์ลักษณะ
ผมว่าเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกละเหี่ยใจเนาะ
ทำไม
ในแง่ของเราเป็นบุคลากรที่สร้าง generation ใหม่ที่มีความคิดมีการใช้สมองมีการใช้ตรรกะทางด้านปัญญาในการแก้ไขปัญหาและรับรู้สิ่งรอบตัวครับแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเมื่อกี้เราเรียกว่ามันสะท้อนถึงความอ่อนแอทางปัญญา
อืม
ของผู้ที่ไปกราบไหว้ อย่าลืมว่าไม่ใช่มีแค่เด็กเท่านั้นที่จะเป็นเหยื่อในการ ก่ออาชญากรรมนะครับเหยื่อมันมีทั้งหมด13รูปแบบซึ่งคนจิตใจเปราะบางคนพิการเด็กสตรีคนชราคนที่เพิ่งอกหักคนที่เพิ่งสูญเสียคนที่เป็นหนี้ทุกคนเข้าข่ายความเปราะบางทางด้านจิตใจหมดเลยจริงอยู่ที่เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องปัจเจกมันจะเป็นสิ่งใดก็ได้คุณจะเชื่อในกระดูกของบรรพบุรุษคุณจะเชื่อในก้อนหินได้หมดเลยครับแต่คุณที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยคุณกำลังสนับสนุนพฤติการที่ไม่เหมาะสมกับการพัฒนาการของเด็กคนหนึ่งให้มันเหมาะสมกับช่วงอายุ ลัทธิเนี่ยผมสอนหนังสือมาหลายปีเนาะเรื่องลัทธิความเชื่อเนี่ยมันคือช่องว่างของกฎหมายไทยที่ไม่ได้มีกำหนดไว้ว่าเราควรจะเชื่อหรือลัทธิจะต้องทำตามกฎข้อนี้นะเหมือนสำนักพุทธนะครับมันมีหน้าที่เขามีหน้าที่อยู่ประมาณ 5-6 ข้อเองเท่าที่ผม search เจอแต่ว่า ผมก็ยังไม่เห็นการทำงานที่เป็นรูปธรรมของสำนักพุทธที่จะหยุดการกระทำที่บิดเบือนศาสนาแบบนี้นะครับสิ่งที่คุณอี้กับคุณต้นอ้อแล้วก็พี่เมย์พูดมาเนี่ย การสถาปนาตัวเองให้มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเข้าข่ายโรคทางจิตเวชเรียกว่าโรคจิตเภท
อืม
อาการนี้เราเรียกว่า grandiose type
อืม
คิดว่าตัวเองพิเศษมีพลังเหนือคนอื่น
ค่ะ
เริ่มจากอายุเท่านี้ยังคิดแบบนี้พ่อแม่ไม่ห้ามไม่พาไปรักษายิ่งส่งเสริมให้เด็กเป็นหนักกว่าเดิมเพราะว่าคำว่าเด็กพิเศษเนี่ยครับ
อืม
คนพิเศษเนาะมันย่อมาจากคำว่าเด็กที่ต้องได้รับการดูแลพิเศษไม่ใช่ special kid
อืม
เขาเป็น disable นะครับดังนั้นการที่ไม่พาไปรักษาเนี่ยสุดท้ายแล้วลัทธิที่ รวบรวมคนที่มีความเปราะบางทางด้านจิตใจมันจะขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
การเป็นสังคมแห่งความโง่เขลาทางปัญญา